สวัสดีค่ะ มัมไดเอทนะคะ วันนี้จะมาบอก 7 สิ่งที่ไม่ควรทำหลังจากกินข้าวอิ่มนะคะ ก่อนจะไปฟังก็กดหัวใจกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ 1 ค่ะ ห้ามสูบบุหรี่หลังกินข้าวอิ่มทันทีนะคะ เพราะการสูบบุหรี่หลังกินข้าวอิ่มเปรียบเหมือนกับเราสูบบุหรี่ปกติ 10 มวนเลยนะคะ แล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคมะเร็งด้วยนะคะ ดังนั้นหลังกินข้าวอิ่มใหม่ๆ อย่าเพิ่งรีบสูบบุหรี่ค่ะ 2 นะคะ อย่าเพิ่งรีบดื่มน้ำอัดลมหรือกินผลไม้ที่มีแก๊สเยอะทันทีนะคะ เพราะว่าในน้ำอัดลมจะมีคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะไปรบกวนระบบการย่อยอาหารของเรานะคะ แล้วก็อาหารนะคะที่มีแก๊สเยอะๆนะคะ จะทำให้เราเกิดอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้ค่ะ และมีลมในกระเพาะอาหารได้นะคะ ดังนั้นควรทานผลไม้ที่ย่อยง่ายอย่างเช่น แตงโมส้มนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงผลไม้ที่มีแก๊สเยอะก็คือทุเรียนค่ะ 3. อย่าดื่มชาที่มีความเข้มข้นมากๆทันที เพราะการดื่มชาเข้มข้นทันทีนะคะ จะทำให้กระเพาะอาหารดูดซึมอาหารได้น้อยลงทำให้ระบบการย่อยอาหารทำงานผิดปกติ ซึ่งก็จะส่งผลให้ท้องผูกได้ค่ะ 4. อย่ากินเยอะเกินจนต้องถึงขนาดปลดเข็มขัดหรือว่าปลดกระดุม กินให้พอดีนะคะ อิ่มก็หยุดกิน เว้นระยะการกินอาหารนะคะ แต่ละมื้อนะคะ สัก 3 ชั่วโมง อย่ากินเยอะเกินไปจนรู้สึกนะคะจุกเสียดแน่นท้อง และพยายามอย่ากินจุกจิกนะคะ เพราะจะทำให้เกิดภาวะอ้วนได้ค่ะ 5. อย่าเพิ่งอาบน้ำทันทีหลังจากกินอิ่ม ซึ่งมันจะส่งผลให้ระบบการย่อยอาหารไม่เต็มที่ บางคนอาจเกิดอาการจุกหรือท้องอืดบ่อยๆ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อร่างกายเลยค่ะ 5. กินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งออกกำลังกายทันที ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ ก็ต้องใช้พลังงานจากร่างกาย ซึ่งในขณะนั้นน่ะกระเพาะก็กำลังย่อยอาหารก็ต้องใช้พลังงานด้วยเช่นกัน 7. ข้อสุดท้ายนะคะ กินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งนอนทันที เพราะจะทำให้เกิดลมหรือแก๊สในทางเดินอาหารได้ ซึ่งจะอาจจะทำให้เกิดเป็นกรดไหลย้อนได้ด้วยนะคะ ควรเว้นระยะนะคะ หลังจากกินอิ่มแล้วสัก 3 ชั่วโมงนะคะ ค่อยเข้านอนค่ะ หรือหากิจกรรมเบาๆนะคะทำเพื่อช่วยให้การเผาผลาญเร่งการเผาผลาญแคลอรี่ให้ดีขึ้นค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามดูนะคะ กินอิ่มแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรบ้างค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีค่ะ